สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่สองนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับเนาะก็ คัดเลือกนะครับแนวทางตัวเลขนะครับมาไว้ตรงเลขตารางเนาะท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ สำหรับแนวทางในโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆเนาะต้อง ใช้คำว่าขอโทษพี่ๆทุกท่านนะครับท่านใดที่ นะครับ เสี่ยงโชคนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าแนวทางนั้นหลุดนะครับพี่ๆแนวทางนั้นหลุดทั้งรอบ โค้งสุดท้ายแล้วก็แยกนอยนะครับก็คือว่าแนวทางไม่เข้าเลยนะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆอีกครั้งนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง รับชมด้วยนะครับ เลขตารางวันนี้นะครับพี่ๆมาดูกันนะครับ เดี๋ยวนะครับผม เลขตารางนะครับ ผมให้ไปที่เลขแปด เลขห้าเลขศูนย์ เลขหก เลขเก้า เก้านะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเลข หนึ่งนะครับศูนย์ หก แปด เก้า ห้า หนึ่งนะครับ สายวิ่ง วันนี้ให้วิ่งนะครับ ให้วิ่งไปที่เลข ห้านะครับผม สายรูดให้ไปที่เลขแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า สามตัวนะครับพี่พี่ สามตัวให้ไปที่ แปด ห้าหก ห้า แปด ห้านะครับ ก็นะครับผมแนวทางเนาะจะประมาณนี้นะครับพี่พี่ ห้ากับแปด นะครับเลขตารางเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ห้าหก ห้าหนึ่ง แปดสอง แปดศูนย์นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยเนาะวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ